ถามว่าลงทุนอย่างไรให้เหมาะกับตัวเราเนี่ย
อืม
คำตอบแรกที่ต้องตอบคือ มีเงินป่ะ
<laughs>
คำถามแรกเลยนะครับท่านผู้ชม
มันแน่อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเงินมันจะไปลงทุนได้ยังไงเรา
ถ้าไม่มีเงินนี่ก็พักไว้ก่อนหรือถ้าเกิดมีหนี้มีสินก็พยายามปลดเปลื้องหนี้สินไปบ้างพอให้มีเงินเหลือเก็บก่อน
ถูกต้องแหละครับ เออ ถูกต้องนะฮะ
เราพูดย้ำกันไปหลายครั้ง50 30 20 สมการเงินออมตั้งก่อนนะก็คือมีรายรับมาเท่าไหร่
50คือ อ่า ครับ
เอาเงินออมเนี่ยตั้งเลยลบเลยนะ
ครับผมรายรับลบเงินออมเท่ากับรายจ่าย เออ
รายจ่ายก็จำเป็นและไม่จำเป็นเนี่ยต้องไม่เกิน 80% จำเป็นสัก
ครับ
50 ไม่จำเป็น 30 ไม่จำเป็นนี่คือที่วอนทั้งหลาย
เออ ครับผม
พอมีได้
เออ
ทีนี้มาดูชาร์ตอันนี้โอ้ยผมจะล่วงไหมเนี่ย
<laughs> คุณผู้ชมผมงงเลยเนี่ย
ดูเส้นนี้
อ่า
มีเงินเหลือเก็บไหม
ครับผม
เดี๋ยวกดให้ดู
เดี๋ยว
ไม่มีอีกมันสะท้อน
อ่า ตอนแรกต้องบอกว่าลงทุนอย่างไรให้เหมาะกับตัวเรา แล้วก็คำถามแรกที่ต้องถามคือ
คำถามแรกคือมีเงินเหลือเก็บไหม
ครับผม
นะฮะ
มีเงินเหลือเก็บไหม
อ้าวกล้อง ตัดมาหน่อยก็ดีจะได้อธิบายให้เห็น
ครับผม
มีเงินเหลือเก็บไหมถ้าคำตอบว่าไม่มี
อ่า
ก็ถามตัวเองต่อว่าเราสามารถจะมีปัญญาเพิ่มรายได้หรือลดรายจ่ายได้เปล่า
เออทำได้ไหม
ให้มันมีเงินเหลือ
ครับผม
ถ้ายังตอบว่าไม่มีปัญญา
ก็จนต่อไปแล้วกันคุณผู้ชม
บายบาย ลาก่อนชีวิตนี้
<laughs> ไม่ต้องลงทุนละ
คือถ้าเพิ่มรายได้ก็ไม่สามารถนะลดรายจ่ายก็ไม่เอาอยากจะมีอยู่มีกินมีใช้แบบเดือนชนเดือนมีเงินแทงหวยงวดละ
ครับ
2,000 แต่ไม่เคยถูกเลยเนี่ยก็เรื่องของคุณนะคุณก็อยู่ของคุณไป
แล้วก็โดนกิน ชีวิตจริงเลยแหละ ครับผม
อยู่ใน comfort zone ต่อไปไม่ต้องมาบ่นอีกต่อไปว่าไม่รวยเขาสักที
เออ
นะฮะ
เออก็จนน่ะรักษาความจนอย่างตลอด
เพราะฉะนั้นซีกซ้ายมือนี่คือซีกประเภท ไม่มีเงินเหลือไม่ยอมเพิ่มรายได้ไม่ยอมลดรายจ่ายไม่ยอมทำอะไรเลยในชีวิต
ครับ
bye bye
คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเลือก bye bye ตรงนี้ก็ปิดทีวีเลยแล้วกัน <laughs> เพราะว่าเราต้องการสอนให้รวย
ทีนี้
เออ
ถ้าคุณไม่มีเงินเหลือเก็บแต่คุณได้พยายามเพิ่มรายได้หรือลดรายจ่ายจนพอมีเงินเหลือออมบ้างแล้ว นะฮะคุณสามารถทำได้แล้วนะ
อ่า
หรือคุณพอมีเงินเหลือออมอยู่แล้ว
อืม
ก็มาสู่ตรงนี้ ว่ารายได้กับผลตอบแทนต่ำมาก ในระยะยาวแน่นอนว่ามันไม่ช่วยให้รวยขึ้นเพราะฉะนั้น
รับได้ใช่ไหม อืม
เราต้องถามตัวเองว่าถ้าสมมุติคุณบอกว่าคุณพอมีเงินเหลือเก็บ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้มาแล้ว
ครับให้มีเงิน
แต่คุณยังบอกว่าคุณยังอยาก safe safe
อ่า
คือไม่ค่อยอยากเสี่ยง
คือรับได้กับผลตอบแทนต่ำต่ำต่ำเนี่ย
เอาแบบ แน่ๆนอนๆเนี่ยมันก็มาเส้นนี้
ครับ
คุณก็ไปโอเค
ปรับ
ถ้าคุณบอกว่ารายได้ผลแต่ตอบแทนต่ำก็โอเคละไม่เป็นไรเราขอความแน่นอนดีกว่าชัวร์ๆคุณมาเส้นนี้ก็โอเค
ครับ เอาลงไอ้สีเขียวๆเนี่ยนะฮะ
ลงนี่เลยฮะ สีเขียวๆนี่คือฝากออมทรัพย์
ครับผม ดอกเบี้ย 0.75%
แต่รับรองว่าเขาหลวงเขาประกันใช่ไหมทุกวันนี้เขาประกันเขาเรียกอะไรนะประกันเงินฝากนะ
ครับ ประกันเงินฝากได้แค่ล้านเดียวนะ
แล้วก็ไม่งั้นก็ไปลงสลากออมสินสลากออมสินนี่ก็ดอกเบี้ยไม่เท่าไหร่หรอก
1%
1% หน่อยๆแต่หวังฟุกถูก
ถูกสลาก
ทองคำอะไรเขามั่ง
ซึ่งก็ไม่ค่อยถูกกัน
นะฮะหรือไม่อย่างนั้นก็มากองทุนรวมตลาดเงินก็เขาเรียก Money Market Fund
ครับ
ก็อัตรา return ตอนนี้ก็สักไม่ถึง 2อ่ะ1 กว่าแถวๆนั้นนะฮะ
1% 1% กว่าๆ ครับผม
อันนี้พวกที่เอาแบบชัวร์เอาแบบชัวร์
รับได้ไหมล่ะ 1% แค่นี้แหละ
นะฮะแต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ไหวนะผลตอบแทนต่ำๆระยะยาวไม่ช่วยให้คุณรวยขึ้น
ไหวไหม
ไม่ไหวนะคุณก็ต้องมาคิดว่าเฮ้ยเพราะฉะนั้นจะต้องลงทุนเองละ
ครับ
ทีนี้จะลงทุนเองจะทำยังไง
เออ
มีประเด็นหนึ่งคือเขาบอกว่าถ้าคุณมีเงินสมมุตินะคุณแสบถ้าคุณมีเงินมากพอถึง10
ครับ
เท่าของรายรับ ใน1ปีของคุณ
10 เท่าของรายรับใน1ปีสมมุติว่าผมมีรายรับ 100,000 10 เท่าของ 100,000 ก็เท่ากับ1 ล้าน
อันนี้ใน1ปีนะ
ภายใน1 ปีสมมติ
สมมติว่าคุณมีรายได้ปีละแค่แสนเดียวเงี้ย
ปีละแค่แสนเอาแค่นี้ก่อน
แล้วถ้าคุณมีสัก10 เท่า
ครับผม
ก็คือมี1 ล้านโอเคคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้ามี1 ล้านแล้วไปลงทุนในหุ้นในอะไรเนี่ยถ้าผลตอบแทนได้สัก 10% เนี่ยคุณก็ได้กลับมา100,000เท่ากับคุณไม่ต้องทำงานทำการเลยเล่นหุ้นมันตะบันลาบเลย
โอ้พูดง่ายๆเนาะ หรือไม่คืออย่างนี้100,000ผมว่าน้อยไปละคือมีสักประมาณสัก500,000 ดีกว่า
คือเอาจริงอ่ะสมมติว่ามีเงินเดือนเดือนละแสนก็1.2 ล้าน ถูกป่ะ10 เท่าก็คือ 12 ล้าน
10 เท่า 12 ล้านต้อง12 ล้านนะ
ถ้า12 ล้านแล้วตั้งหน้าตั้งตาเล่นหุ้นกันอย่างเดียวเนี่ยจะเป็น daily trade เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ
ครับ
ก็แล้วหาทางให้ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยอย่างน้อย 10% เนี่ยก็คือก็อยู่ได้ก็
ซึ่งมันทำไม่ยากนะ 10% คือเพราะว่าโดยเฉลี่ยของตลาดเนี่ยมันย้อนหลังมันก็ 10% อยู่แล้ว
ถูกแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เป็น
มันมีความ
daily trade แล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้ 10% ไม่แน่บางจังหวะมันบาดเจ็บสาหัส
ครับโอกาสเสีย
นะ
10% อาจจะสูงกว่าด้วยซ้ำ
เพราะว่า มันเผชิญกับความผันผวนค่อนข้างเยอะในระหว่างทางนะฮะแล้วมันต้องตัดสินใจอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายต้องเก็บข้อมูลซึ่งจะไล่มาตรงนี้ให้ดูว่าสมมติว่าพอมีเงินพอมีเงินแต่คุณบอกว่าเงินคุณก็ไม่ค่อยจะพอ
และอารมณ์
พูดง่ายๆคือมีเงินแต่มีเงินน้อยมีเงินเหลือออมน้อยต่อเดือนเช่นอาจจะ
ครับ
มีเงินเหลือสักประมาณ 1,000 บาทต่อเดือน 1,000 บาทต่อเดือน
เออ
แล้วจะไปลงทุนอะไรก็บอกว่าเฮ้ยทางเลือกคือไปลงทุนผ่านกองทุนรวมสีเขียวข้างบนนั่นนะฮะ
ครับผม
โดยลงทุนในหุ้นนะกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นแต่ถ้าพอมีเงินอยู่บ้างในระดับหนึ่ง
อืม
แล้ว มีเวลาดูแลติดตามข้อมูลมากพอไหมลองถามตัวเอง
ครับ อืม
ถ้ามีเวลาติดตามข้อมูลมากพอก็เดินสายต่อมาทางสีน้ำเงินแต่ถ้าเกิดบอกว่า พอมีเงินเช่นสมมติอย่างผมเนี่ยสมมติว่ามีรายได้เดือนละ 200,000 บาท
ครับ
พอมีเงินเหลือเดือนละสัก 50,000 บาท
อ่า
ผมบอกว่าเฮ้ยผมพอมีเงินเหลือแล้วล่ะแต่ผมไม่ค่อยมีเวลา
เออ
ผมก็วกเข้าไปหากองทุนรวมผมก็เลี้ยวเข้ากองทุนรวม
ก็ต้องไปที่กองทุนรวม คือตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นข้อตัดสินใจระหว่างลงทุนด้วยตัวเองหรือว่าจะไปกองทุนรวม
อ่า อ่า
ซึ่งถ้าเกิดว่าอันแรกคือมีเงินมากพอ
อ่า
สองก็คือมีเวลา
คือถ้าเงินน้อย
ครับ
ก็ไปกองทุนรวมได้
อ่า
ข้อสอง พอมีเงิน
เออ
แต่ไม่มีเวลา
ก็ไปกองทุนรวมเถอะ
ก็ไปกองทุนรวมเด้อ
ครับผมอืม
ข้อมาข้อสาม มีเงินแล้ว
อืม
มีเวลาดูข้อมูลพอสมควรแต่ความรู้เรื่องการเงินการลงทุนนี่มึนๆงงๆยิ่งภาวะตอนนี้มันโอ้ตลาดเงินตลาดทุนมันผันผวนซะขนาดนี้มึน
ครับ <laughs> ตกลงว่า เงินจะเฟิดเงินจะเฟ้อเอ้ยบาทจะอ่อนบาทจะแข็งขึ้นอะไรงงไปหมดเลย
งงไปหมด
ฟังพวกนี้ไม่ได้ไม่รู้เรื่อง
มีความรู้เรื่องการเงิน
อืม
และเข้าใจการลงทุนแนวโน้มธุรกิจในอนาคตไหม
อืม
ถ้าเกิดเข้าใจพอสมควรก็เดินต่อ
ครับ
นะฮะแต่ถ้าไม่เข้าใจ
อืม
มึนๆงงๆไปกองทุนรวมอีก
ครับผมเออ
นะฮะ วกเลี้ยวซ้ายเข้ากองทุนรวมไป
ถูกต้อง คืออะไรต้องเงินมากพอเวลามีแล้วก็
มีความรู้
มีความรู้เรื่องลงทุน อันนี้ถึงจะเดินต่อได้แต่ถ้าเกิดว่า
แต่ยังไม่จบ
อ่า
สุดท้าย
ครับผม
ต่อให้มีเงิน มีความรู้มีเวลา
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสายงานที่เรากำลังรุ่งในสายงานอื่น
ครับ
ยกตัวอย่างรูปธรรมสมมติผมเนี่ยพอมีเวลาเหลือ
อืม
พอมีความรู้เรื่องการเงินการลงทุนอยู่พอสมควรพอมีสตุ้งสตางค์
อ่ะ เงินเหลือแน่นอน
แต่ กิจการอย่างอื่นผมมันยังรัดตัวอยู่
โอ้โหจัด
ผมยัง turn pro ไม่ได้
รายการ อ๋อ
ผมยัง turn pro เป็นนักลงทุนแบบเต็มตัวเหมือนชาวบ้านเขาไม่ได้
ครับผม
เพราะว่ามันยังมีอะไรต่ออะไรแล้วเรายังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยสายงานอื่นเรามันยังเดินต่อไปได้ด้วยดี
อื
เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองขนาดมาเป็นนักลงทุนเต็มตัวเลยแล้วไม่เอาดีกว่า
ม ครับผม
ถ้าไม่เอาผมก็วกไปกองทุนรวมอีก
อืม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นภาพเลยว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมีเงินพอมีเวลาพอ
มีความรู้พอ
มีความรู้พอแล้วถ้าคุณไม่ถนัดกลับมากองทุนรวมก่อนนะถ้าไม่ถนัดเรื่องการลงทุนนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเรียนรู้แล้วก็คุณถนัดเรื่องของการลงทุนเพิ่ม
อ่าอ่า อ่า
คุณก็ไปลงทุน ด้วยตัวเองได้
ถูกต้อง
โอ้โห
คือตอนนี้ที่เราเห็นบรรดา VI ที่เขาเรียกกัน Value Investor แล้วก็คนที่
นักลงทุนเน้นคุณค่า
ลงทุนซื้อขายขายหุ้นอยู่ในตลาด
กับ
หลายๆคนอาจจะเป็นตั้งแต่วัยรุ่นเป็นกุมารทองแผงฤทธิ์ก็มี เป็
ไม่ใช่ขุนแผนมีกุมารทองด้วย
นเซียนเหยียบเมฆเป็นเซียนปู่เซียนหยงเซียนหยองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ เออเอา
คือพวกเนี้ยเขาอยู่ในกลุ่มเนี้ยคือมีเงินพอมีเวลา
อืม
มีความรู้
อืม
แล้วก็เขาเอาดีสายนี้แล้ว
ถนัด
คือเขาไม่ไปสายอื่นแล้วเขาไม่เป็นหมอแล้ว
อ๋อ ครับ
เขาไม่ไปเป็นวิศวะแล้ว
อืม
เขาบอกอ้วมาสายนี้แหละเพราะฉะนั้นเขาลงทุนด้วยตัวเองเลยเขาก็ลงทุนในหุ้นอะไรเขาไป
เออ
แต่ของผมเนี่ยมันมาสะดุดอยู่ตรงนี้แหละ
เรื่องสุดท้ายคือยังไม่ turn pro
ผมไม่อยาก turn pro เพราะผมบอกว่าเฮ้ย
ทำอย่างอื่น
งานอื่นยังไปได้
อ๋อ
จะ turn pro มาทางนี้แล้วเดี๋ยวบาดเจ็บขึ้นมายุ่ง
เออ
ก็เอางานอื่นมันยังรุ่งอยู่ไปทางนู้นก่อน
อ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาอธิบายอีกรอบเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันก่อนครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เวลางวดมาแล้ว
ครับผม กลับเข้าสู่รายการหมอเงินหมอความนะครับเราแก้ช็อตนิดหน่อยเมื่อกี้เรานั่งน้ำตะแคงตะแคงลำบากอธิบาย
ครับ คือมันต้องมี
เราเอาเก้าอี้ออกไปเลย
acting เราจะต้องมากกว่านี้
<laughs> นะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมา acting กันทีนึง
ไปต่อกันช่วงตรวจไข้ครับ
ไปครับ
ตรวจไข้ สนับสนุนการตรวจไข้โดย Star Infinity Cosme Drink
มาช่วงตรวจไข้เอาไล่เรียงอีกทีนึง
ครับที่ผ่านมาเราก็มันเหมือนเกมนะมันเหมือนเกมงูไปนี่เงื่อนไขเป็นยังไงถ้าเกิดรับเงื่อนไขได้ก็เดินทางต่อไปอะไรอย่างนี้
เหมือนทอย ต้อง
ครับผมอ่ะทีนี้ยังไง
แต่นี้คำถามคุณคืออะไรคุณถามมาว่า
คือถ้า ลงทุนอย่างไรให้เหมาะกับตัวเราที่ผ่านมาเนี่ยคือถามว่ามีเงินเหลือเก็บไหม
อืม อืม
ถ้ามีเงินเหลือเก็บมันก็เดินทางต่อไปว่าเรารับกับเรื่องราวของดอกเบี้ยที่มันต่ำได้ไหม
อืม
ถ้ารับได้ก็อยู่ประมาณ 1% กว่าตรงนี้ออมทรัพย์
คือถ้าเป็นพวกชัวร์ๆไม่กล้าเสี่ยงอะไรเลยในชีวิตก็ไปแถวเนี้ย
ครับผม
ฝากออมทรัพย์สลากออมสินกองทุนรวมตลาดเงินเนี่ยนะ
ครับผมแต่ถ้าบอกว่า
แต่ถ้าบอกเฮ้ยไม่ไหวอยากได้ผลตอบแทนที่มากกว่านี้ ทางออกก็คือมันก็ต้องไปตราสารที่มีความเสี่ยงมากขึ้นนะ
ครับผมมันก็มีทางเลือกอยู่2ทางว่าระหว่างลงทุนผ่านกองทุนรวมหุ้นกับลงทุนด้วยตัวเองปรากฏว่าพี่เมื่อกี้ก็บอกมาว่าถ้าจะลงทุนด้วยตัวเองเนี่ยต้องผ่านถึง4ด่าน
อืม อืม อืม
ด่านแรกก็คือว่าเงินพอเปล่า
อืม
ที่จะสร้างรายได้ที่จะติดตามเอง
คือถ้าสมมติว่าคุณมีเงินสมมตินะว่าเดือนละเหลือออมเดือนละ1,000
ครับ
2,000เนี่ยแล้วคุณบอกคุณจะมาลงทุนในหุ้นเนี่ยคุณก็ต้องเลือกซื้อหุ้นตัวใดตัวหนึ่งแบบทยอยซื้อไปเนี่ย
อ๋อ
ถามว่าโอกาสที่จะพลาดมันมีไหม
มีดิผมไม่ได้รู้เรื่อง
สมมุติเกิดไปซื้อหุ้นผิดตัวขึ้นมาแล้วโอ้โหวินาศเลยใช่ไหม
ร้องจากเลยแหละครับ
แต่ว่าถ้าคุณมาที่กองทุนรวมเนี่ยกองทุนรวมเนี่ยเขาสรรหาหุ้นเข้ามาอยู่ในพอร์ตเขา
อ๋อ
เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ดีคือโจทย์ของผู้บริหารกองทุนรวมเนี่ยนะท่านผู้ชมคือเขาจะต้องทำ return ให้ดี คนถึงจะมาซื้อหน่วยลงทุนเขาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขา
ตอบแทนใช่เป็นอาชีพเขา
มันเป็นอาชีพที่เขาจะต้องทำผลตอบแทนให้ดี
ครับครับเออ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีเงินมากพอคุณก็บอกว่าฉันไปลงทุนด้วยตัวเองก็ได้ฮะแต่ก่อนจะไปลงทุนด้วยตัวเองได้เนี่ยลองสอบทาน
ฉันก็ต้องผ่านก่อน
2-3 เรื่องนี้สิก่อน
ผ่านด่านที่สองก่อนมีเวลาติดตามไหมถ้ามีเวลาติดตามก็ไปด่านที่สามมีความรู้จริงหรือเปล่า
คือไอ้คำว่ามีเวลาติดตามข้อมูลมากพอไหมเนี่ยไม่ใช่บอกว่าก็พลิกๆดูหุ้นมันขึ้นหุ้นมันลง
ครับ <laughs> ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่แค่นั้นนะ
มันไม่ใช่ มันต้องติดตามในรายละเอียดว่าเอ๊ะไอ้เศรษฐศาสตร์มหภาคจุลภาคลงไปถึง sector เป็นยังไง
เออ ถูกต้อง
การบ้านการเมืองเป็นยังไง
เพราะหลายคนมีคำถามผมเอาลงทุนหุ้นหลายคนบอกว่ามองเรื่องของแค่ราคาขยับใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมครับการลงทุนหุ้นจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณผู้ชมต้องการก็คือเงินปันผลจากผลตอบแทนจากกำไร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูกำไรบรรทัดสุดท้ายของเขาแล้วก็แบ่งมาเป็นเงินปันผลแต่เราจะรู้ได้ยังไงอ่ะเราก็ต้องดูเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นอีก
อืม ทีนี้ ถ้าเราพูดกันตรงๆเนี่ยไอ้ทฤษฎีเอาเงินปันผลเนี่ย
ครับ
ก็คือซื้อแบบ value investor ล่ะก็คือโอเคฉันได้ปันผลทุกปีทุกปีบวกกับไอ้ราคาหุ้นที่มันขยับขึ้น
เออ ครับ อืม
ถ้าบริษัทมันเติบโตก็โอเค
ครับผม
แต่ไอ้ที่เทรดกันอยู่ทุกวันนี้ไม่เคยดูหุ้นปันไม่เคยดูปันผลเลยฮะ
ไม่ใช่ ครับผม
คือดู pricing ที่ขยับขึ้น ขยับลงตามเรื่องราว
นี่แห ละคือตลาดทุนไทยที่คนเขาคิดกันอย่างนี้อยู่
อ่า อ่า
เดี๋ยวต่อไปนี่อะไรนะฮะความรู้เรื่องการลงทุน
ถูกต้อง
ก็บอกไปแล้วผ่านด่านที่3หรือเปล่าคุณมีความรู้ตรงนี้มากพอ
อ่า อ่า
คุณค่อยมาเจอด่านที่4ว่าคุณถนัดจริงหรือเปล่า
อ่า ไอ้ด่านที่สี่เนี่ยมันเป็นการวัดใจเราละ
เออ
ว่าสมมุติเราผ่านทุกด่านมาหมดแล้ว
ครับ
มันวัดใจเราว่าเฮ้ยระหว่างเรา turn pro มาทางนี้กับเรายังอยู่ในสายงานที่เราทำงานเนี่ย
ครับ
เฮ้ยมันดีกว่ากันไหมอย่างผมเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยผมบอกว่า ถ้าเกิดผมอยู่สายงานนี้ไปเนี่ยโอเคสายงานนี้มันก็สร้างเงินที่เป็น active income ให้ผมใช่ไหม
ครับผม active income ก็คือว่าเราทำงานไปแล้วได้เงินมา
ก็คือรายได้จากหยาดเหงื่อแรงงานเราอะแล้วเราก็เอาไอ้
ครับผม
active income เราเนี่ยมาลงทุน
เออ
ผมก็ใส่สองหมวกเลย
ครับผม
ในเวลาเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่าผม turn มาเป็น turn pro เนี่ยโอ้โหผมต้อง active income ผมเนี่ยมันมาจากไอการเล่นหุ้นเลยนะ
เออ
ลงทุนในหุ้นเลยนะซึ่งตอนนี้ผมยังไม่อยากไปขนาดนั้น
ครับ ใช่ฮะเพราะมันเสี่ยงด้วยเพราะมันเสี่ยงด้วยเอางี้ผมถามอย่างนี้แล้วกัน
นะฮะ อืม
เราจะเห็นสีเขียว3สีสีแรกเนี่ยผมก็รู้แล้วแหละว่าฝากออมทรัพย์สลากออมสินกองทุนรวมประมาณก็ประมาณสัก 1% คือผลตอบแทนที่จะได้
อืม อืม
แต่2อันนี้ พี่โก้ว่าตรงไหนมันผลตอบแทนเป็นยังไง
ไอ้สองอันนี้เนี่ย
ครับ
มัน ตัวเนี้ยมันมีความเสี่ยงมากกว่าตัวนี้
ครับผม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าการลงทุนด้วยตัวเองเนี่ย
อืม
คุณอาจจะซื้อหุ้นสัก 3-4 ตัว
กับ
ลงทุนกับหุ้นตัวนั้น 3-4 ตัวที่คุณสรรหาคัดมาแล้วเนี่ยแต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดมันไม่ไปขึ้นมา
ก็เจ๊งสิครับ
มันก็อยู่นิ่งๆ return มันก็ไม่ไปไหน
เออ
หรือถ้าเกิดมันดันทะลึ่งตก
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
ขาดทุนเลย คราวนี้ขาดทุนเลยแล้วก็เวลาไปลงทุนในตลาดแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับว่าบรรยากาศเนี่ยมันเป็น red ocean
โอ้โห
มันฟาดฟันกันข่าวลือเข้ามาในห้องค้าดูโอ้โหข่าว
ถูก
gossip อะไรเยอะแยะมากมายดูสัญญาณเทคนิคสารพัดปวดหัว
ใช่ คือผู้เล่นในตลาดเนี่ยจริงๆตลาดหลักทรัพย์เขาก็บอกให้เราดูแล้วแหละว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีผู้เล่นในตลาดต่างชาติอย่างนี้โอ้โหความรู้มันมากกว่าเราเยอะนะ
เดี๋ยวนี้ต่างชาติไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่แล้วล่ะ
กองทุนอย่างนี้
ผมเห็นแสบๆเนี่ยรายย่อยนะฮะ
แหมมีต่างชาติเป็นผู้เล่นกองทุนอย่างนี้โอ้โหความรู้ของเขาฝีมือสถาบันหรือแม้กระทั่งพวกโบรกเกอร์รายย่อย
ฮะ เขาเรียกสถาบัน แล้วทุกวันนี้เนี่ยไอการซื้อขายเนี่ยมันซื้อกันด้วยสัญญาณทางเทคนิคซะเยอะไอที่เป็นการซื้อขายรายวันเนี่ยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ไอสัญญาณทางเทคนิคสมัยโบราณโบราณนี่ก็ต้องพอดกราฟดูเส้นเขาเรียกอะไรนะ candlestick MSCI อะไรของเขาเนี่ย
EMA SMA คุณผู้ชมบอกอย่าไปงง <laughs> อย่าไปงงอย่าไปยุ่งมัน
ปวดหัวปวดหัว ตอนหลังนี่เขาพัฒนาเขามีเครื่องมือเขาเรียกเหมือนเทรดกับ robot ก็คือเขาใส่โปรแกรมไปเลยว่า
ครับผม ใช่
ถ้าสัญญาณมันมาอย่างนี้มันขายให้คุณเลย สัญญาณมันมาแบบนี้มันซื้อให้คุณเลย
คือมันผ่านเขาเรียกอัลกอริทึมแต่ว่าคุณผู้ชมไม่ต้องไปฟังเดี๋ยวจะงง
ซึ่ง
เอาง่ายๆก็คือว่า หุ่นยนต์เนี่ยเทรดให้
ซึ่งมันก็เลยไปทิศทางเดียวกันหมดบางทีเราก็จะเห็นว่าทำไมหุ้นไทยระยะหลังมันผันผวนสุดประมาณเพราะว่าสัญญาณขายมันมาพร้อมกันหมดมันก็ขายกันแหละ
ใช่ ใช่ สมมุติว่าตลาดหุ้นหลุด 1,560 มันก็จะเจอขายแบบ ลงมา
ต้อง แล้วยิ่งมีบีบมาจ้งมาจิ้นอะไรอีกใช่ไหม
มาจิ้นก็คือการกู้เงินอีกโอ้โห
เพราะนั้น
เละเทะ
ในทัศนะผมเนี่ยลงทุนด้วยตัวเองเนี่ยผมไม่ไหวผมใจสั่นเส้น
เจอเยอะ
อะไรนะ
เนื้อเต้นเส้นกระตุกโอ้โห
เนี่ย ไม่ไหวผมก็เลยมาเลือกกองทุนรวม
ครับผม
กองทุนรวมก็เลยเป็นโจทย์ที่ผมคิดว่าเหมาะสม
อืม
ทั้งในแง่มนุษย์เงินเดือนที่เงินอาจจะน้อย
อืม
นะก็ทยอยลงสะสมไป
ครับผม
ไม่มีเวลาติดตามก็ให้เขาบริหารให้
อืม
ความรู้เรื่องการลงทุนในราย sector ก็งงงมึนๆ
ครับ
ก็ให้เขาบริหารง่ายนะฮะแล้วก็เราจะไปเสียเวลา turn pro ทำไมให้ปวดหัว
ครับ
ก็งานอื่นไปได้สวยอยู่แล้วก็ให้เขาบริหารให้
คือจริงๆข้อ4เนี่ยเราเริ่มที่จะเรียนรู้ก็ได้แต่เรายังไม่ต้อง turn pro เพื่อที่จะทำให้เรา turn pro ได้ถนัดในอนาคต
คือเราอาจจะเริ่มทดลองซื้อหุ้นรายตัวบางตัวเพื่อจะทดสอบว่าเฮ้ยเราเจ๋งพอยัง
ครับผม ครับผมอันนี้ก็ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์กองทุนรวมนี่จะได้ผลตอบแทนประมาณสักเท่าไหร่
คือตอนนี้เอาง่ายๆว่าโดยค่าเฉลี่ยของตลาดหุ้นไทยตั้งแต่เปิดมาจนถึงวันนี้กี่ปีนะไม่รู้
ครับ
2518 ถึง 2558 ก็
สะโอ้
40 ปี
จะ 40 ปีแล้วครับ
return เฉลี่ยอยู่ประมาณ 12-13%
โอ้โหก็จะได้ประมาณนั้น 12-13% แต่บางกองทุนเขาเก่งเขาก็ทำได้มากกว่า
ฮะ เขา ก็ชนะ
บางกองทุนทำได้อ่อนกว่าก็มี
มีตัวอย่างให้ดูนะฮะเดี๋ยวจะมาต่อช่วงจ่ายยาด้วย
กับ อะไรเอ่ย
มีตัวอย่าง
โอ้
ที่ผมเคยพูดว่าการลงทุนแบบ dollar cost หรือว่าลงทุนเฉลี่ยสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย ก็คือมีเงินน้อยก็สามารถจะลงทุนในกองทุนรวมได้นะ
เออบาง
ตัวเลขอันนี้เอามาให้ดูนะฮะก็คือตั้งแต่ปี 2547 เนี่ยอันนี้ผมลอง
ครับ
10 ปีให้ดู
อืม
อันนี้ขอยืมมาจากน้องเสกสรรซึ่งก็รู้จักกันที่
บัวหลวง
บัวหลวงบลจ.บัวหลวง
บลจ ครับ
2547 ถึง 2556 10 ปีพอดี
ลงทุนเดือนละ
เดือนละ1,000
พันเอง
เดือนละ1,000ปีหนึ่งก็คือปีละ 12,000 ไล่มาเรื่อยถูกไหม
ครับผม
12,000 24,000 36,000 48,000 60,000 72,000 84,000 96,000 180,000 120,000 10 ปีเท่ากับมูลค่าการลงทุนคุณเนี่ยคือ
ครับ ครับ เออ
120,000 บาท
ครับผมแต่อยากจะรู้ว่าได้ผลตอบแทนเท่าไหร่อะไรยังไง ติดตามช่วงหน้าไหม
ได้เดี๋ยวมาดูเอาว่าทิ้ง ไว้นิดนึงว่า
ครับ
จากเงิน120,000 สามารถจะพอกพูนกลายเป็นเกือบเกือบ300,000
จะเป็น เฮ้ยโอ้จากเงินเดือนละพันนะคุณผู้ชมลองดูสิว่าเป็นอย่างไรนะฮะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ
ครับผม